สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ อยู่กับปอเพิ่มทรัพย์ เถ้าแก่ขุดเองครับ อยู่กับสมิตโม SH 130อู้ยอด โอ้ยบงกีรวมเลยดิ ช่วงนี้ขยายสระอย่างเดียวครับ เถ้าแก่ขับเอง รถวิ่งประมาณ7คันครับ สายเหลืองสายเหลือง อ้าว เป็นได้อ่ะ เดินหน้าเดินหน้าก่อนเดินหน้าก่อน <laughs> อย่างนี้ต้องถอยมาครับ โอ้ยโชว์โชว์ ตรงนี้ปลูกทุเรียนครับ เดินหน้าก่อน มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยได้แล้วได้แล้วลูกพี่ กลับขึ้นกลับขึ้น เดี๋ยวแมคโครทำทางกันครับ เศรษฐิเศรษฐิ เล่นสมิตโมเลยครับ ขับเอง บอกว่าขับเองนักเลงพอครับ ถ้าแกขับเองนี่รถจะใช้ได้นาน สังเกตได้เลยครับ ฟืดฟาดฟืดฟาดเร็วมาก ตูดลายแล้วลูกพี่ <laughs> เพราะว่าตูดลายไม่เป็นไร ขอเอางานก่อนแล้วกันครับ เร็วมากนะสมิตโมครับ ถือว่าสุดจัด ขุดกลางใจกลางหมู่บ้านเลยครับ นะ หม้อก๋วยเตี๋ยว7 นิ้วครับ สบายเลยวันนี้ แบบจัดหนักจัดเต็มครับ ขยายสระเก่า ดินค่อนข้างจะสวยครับ เอาแบบลึกๆไปเลยครับ ดินข้างล่างเปียกครับ หาดินยากครับทุกวันนี้ ตักผสมเลยครับโอ้หน้าดินค่อนข้างจะลึกมากนะ ไป เดี๋ยวมาดูเจ้า ไฟเตอร์ครับ มิตซูบิชิ คันนี้อดีตเคยแรงครับแต่ปัจจุบันนี้ก็ยังแรงอยู่ มีประสบการณ์ครับคนนี้ ไม่มีเด้า เกียร์หลุด โอ้ไม่มีประสบการณ์ครับ มันต้องอ้อมไปไกลๆ สุดยอดสุดยอด นั่นแหละ ทีมงานปอเพิ่มทรัพย์ครับ โอ้ ตักยาผสมไปเลยครับ เดี๋ยวนี้คล่องครับตอนใหม่ๆ ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ครับเดี๋ยวนี้ คล่องมาก เจ้านี้ประสบการณ์เยอะ เดี๋ยวเหยียบท่อเขานะ โครงการปลูกทุเรียนครับ ใจกลางหมู่บ้าน ไปกลับประมาณ 8 กิโลครับ วิ่งผ่านทางเราขุดนั่นแหละ ยอดปะ
ไง ต่อไปรถน้ำต่อข้างเนี่ย อะไรนะ รถน้ำต่อ
รถหนักรถหนักออกฝั่งนี้ รถเบามาอย่างนี้
ดูก่อนมาดูลาดราวก่อน
<laughs> ดูลาดราวก่อน ป๋าเทอยู่ไหน หกใต้วะ โอ้รถเยอะมากครับทีมงานนี้ ปุงกีใหญ่มาก ปุงกีใหญ่ใช้ฟันปีศาจอีกต่างหาก ดินจำนวนจำกัดครับน่าจะ ได้มั้ง100 เที่ยว